โอ้นานมากครับดูทุกภาคเลยครับจริงๆคือเราเป็นคนชอบดูแบบภาพยนตร์แนวแอคชั่นอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบเป็น top list ของเราเลยที่แบบเวลาออกภาคใหม่ทุกครั้งคือต้องดู
วินเดี๋ยวก่อนวินดูภาคแรกตอนอายุเท่าไหร่ก่อน
ดูย้อนหลังนะฮะเป็นเทป
เออแต่ตอนนั้นวินอายุเท่าไหร่
นี่ อะไรฮะ
ตอนนั้นวินอายุเท่าไหร่ที่ได้ดูภาคแรก
ตอนนั้นน่าจะประมาณ เลขตัวเดียว
อ่า
จริงเหรอ
โอ้พี่อย่าเจาะสิ
ทำไมถึงชอบเรื่องนี้อะคะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงชอบเรื่องนี้
เราชอบความแบบบ้าระห่ำของเรื่องนี้ครับของที่นักแสดงเล่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
เออ
อ่า
เราพอเรามาดูแบบ
ไปมา
เย
อ๋อ้ เรามาดูแบบเบื้องหลังเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเล่นเองเลยแบบไม่ใช้ stand-in มันแบบเป็นความใฝ่ฝันของเรา
เหมือนว่าเราเคยฝันอยากเล่นแบบนี้บ้าง
เคยอยาก
ใช่อยากเล่นแบบนี้ครับ
วันนี้นึกว่าจะโหนสลิงมาแบบว่าภาคแรก
ยิ่ง เออ
เออ
คาดหวังเลยนะว่าแบบจะมีเครื่องบินมีโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
รอดู
รอไปเล่นในเรื่อง
อ่า
รอไปเล่นในเรื่องครับ
ค่ะ
เนี่ยคือเตรียมพร้อมเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีบทแบบนี้มาวินรับทันที
พร้อมมากพร้อมมากครับอยากเล่นมากอยากเล่นมาก
ชอบถ้าสมมติถ้าอยากเล่นฉากไหนมาก
อยากเล่นฉากไหนครับจริงๆหนึ่งฉากที่ผมชอบมากคือแบบฉากที่ปีนตึกตอนที่ปีนตึกที่ดูไบครับผมรู้สึกว่าเออมันท้าทายมากๆ
มีคนบอกว่าให้ไป
ครับ
เดี๋ยวให้ไปปีตึกแกรมมี่
ตึกไปเป็นตึกเกม
จริงไหมวะ
เออให้ไป
ปีนทำไมอ่ะ
ให้การสามพี่พงษ์มา
แต่หลายคนวันนี้หลายคนแซวบอกว่าเป็นสายลับสุรี
สายลับสุรี
สายลับสุรี
แบบหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
สายลับสุรีต้องไปเติมของก่อนครับ
เออว่าแล้วก็
ไปเช็คมาแล้ว
เมื่อกี้คนโทรมาแล้ว
เอา งั้นฝากก่อนฝากก่อนฝาก Mission
ฝากหนังก่อน
ได้ครับฝากด้วยนะครับกับภาพยนตร์ Mission Impossible นะครับที่ของ Major Cineplex นะครับผมมาดูที่โรง IMAX ได้เลยนะครับทุกสาขาใกล้บ้านคุณดูได้เลยนะ
เพิ่งบินกลับมาเลย
ช่วงนี้ขายดิบขายดี
ครับ
ที่เปิดเขาจะเอาเรื่องขึ้นบินกลับจากเกาหลีก่อน
เพิ่งบินกลับมาเลย
เพิ่งบินมาจากเกาหลีครับก็คือเพิ่ง land เลยแล้วก็มางานเลยครับ
คุณไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนคะ
น้อยกว่า24ชั่วโมง
อ่า
ประมาณ23ชั่วโมง59นาทีก็คือขึ้นเครื่องบินกลับมาแล้ว ใช่
เป็นไงบ้างที่เกาหลีอากาศร้อนไหมอากาศร้อนไหม
ที่นี่ร้อนกว่า
เออ
ที่นั่นฝนตกเหมือนกันครับแต่ว่ามันมีความเย็นมากกว่าที่นี่
คือทำไมถึงบินระยะเวลาสั้นขนาดนั้นนะคะนี่กว่าเชียงใหม่นะคุณ
คือ ก็ตอนแรกคือไปงานก็บินก่อนใช่ไหมครับแล้วก็บินไปถึงตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็ไปงานที่นั่นแล้วก็กะจะกลับวันนี้ช่วงเย็นๆแต่ว่าพอมีงานนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเลื่อนไฟกลับเร็วขึ้น
ช่วงนี้ก็
ตอนนี้ก็คือยังบินฉ่ำอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
บินบ่อย
บินครับเดี๋ยวต้องบินไปโอ้ยพูดไม่ได้
อ่ะเรามีโปรเจกต์ลับอะไรถึงพูดไม่ได้
โอ้ ครับ มันมีบินหลายประเทศไงผมจำไม่ค่อยได้ว่าบินไปไหนบ้าง
เออ
ใช่
แต่ดูเหมือนจำได้นะเมื่อกี้นะ
ครับ ลืมไปเลยอยู่ก็ลืม
เออ
อยู่ก็เลยแบบหาย
เกี่ยวกับงานแฟชั่นหรือเปล่าเพราะเราก็สายแฟร์
แฟชั่นเหรอครับ ก็มีส่วนนะเป็นไปได้หมดเลยใช่
ค่ะก็เดี๋ยวจะมี special project อีกเพียบเลย
อีกมากมายครับ
ค่ะก็คือ ครึ่งปีหลังก็บิน10ประเทศ ไว้ก่อนไม่รู้
อาจจะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจครับแต่ว่าก็บินเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นปกติครับแต่ว่า
แต่ถ้าบินขนาด
ครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเปิดกล้อง Scarlet เร็วๆนี้น่าจะค่อนข้าง ยุ่งเหมือนกัน
เพราะว่าบินขนาดนี้ Scarlet Heart คือจะ คุณคืออาจจะเป็นคนแรกที่นี่นะ
ที่ตายก่อน เขาล็อกคิวไว้หมดแล้วครับก็คือทุกคนห้ามรับงานอื่นต้องถ่ายเรื่องนี้ให้จบก่อน
อ่า อืม
เมษาหน้าร้อนสร้างมีมทั่วประเทศแล้ว
ใช่ค่ะหน้า
ครับ
นี่ครับ
เนี้ยค่ะ
คราวนี้เข้าหน้าฝนแล้วจะมีอะไรบ้างไหมครับ
หน้าฝนแล้วฮะ โอ้ เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมใจแล้วก็เตรียมหุ่นด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าจริงๆคือของลุคสงกรานต์เนี่ยเป็นลุคที่ตอนแรกเราไม่กล้าเลยครับเราเขินมากแล้วก็ใส่ตอนแรกเรามีเสื้อกั๊กนะแล้วก็ผู้จัดการดึงออก
ไม่เชื่อ ไอ้ผู้จัดการเดี๋ยวเอาความจริง
เดี๋ยวเอาใหม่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 เอา
พี่อีทดึงออก
เอาความจริง
ใหม่เอาใหม่ให้ตอบใหม่ใครดึงออก
ครับ เราดึงเอง
เออ
แต่เขาสั่งมา
เอ
ใช่
อ
แต่ wave เดียวสะเทือนทั้งวงการเลยนะคะทุก
การเลยครับ
ครับ
คนอยาก wave หมดเลย
คือถ้ารู้ว่าไวรัลจะเวฟมากกว่านี้อีก
เออคือพอเห็นภาพตัวเองที่แบบลงทุน
ครับ
แชร์เยอะมาก
แพลตฟอร์ม มันยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอยากจะไปเวฟเพิ่ม
เออตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้
ใช่
เออเออพร้อม
เลยตรงนี้ได้เลย
มันคนละชุดไงคนละชุด
ตรงนี้พร้อมตรงนี้พร้อม
ไม่เป็นไรเราถอด
คนละชุด
เออเออเออ
เสื้อแจ็คเก็ตออกได้เลย
ถอดเสื้อแล้วก็ได้เลย
มันจะดีเหรอครับ
มีงานไหนจะไปเวฟอีกไหมคะ
ถอดเออ
อะไรนะ
มีงานไหนจะไปเวฟอีกไหมคะ
งานน่าเจอแน่ครับ
เออ
สงกรานต์ปีหน้าต้องเดือดกว่าเดิม
เออ
เด็กๆในตึกเขายกให้คุณเป็น number one แล้วนะตอนเนี้ย
จริงเหรอครับ
คือ เจ้าชายใน Scarlet Heart เขาพอแบบช่วงสงกรานต์เขาก็โชว์กันหมดเลยไงแต่ว่าเห็น
ครับ อ๋อ
the gang เขาพูดบอกว่า
อ๋อ
กล้ามคุณใหญ่กว่าหัวพวกเขาอีก
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับก็อยู่ใน
เออ
sizing ที่โอเคอยู่ที่พอดี
เออ เออเราใช้เวลากับการ weight training นานขนาดในแต่ละวัน
ก็วันละชั่วโมงแต่ว่าวินจะพยายามที่ค่อนข้างถี่ก็คือพยายามจะให้ได้ทุกวันแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ว่างก็อาจจะแบบอาทิตย์ละวันสองวันที่หยุดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะพยายามให้แบบทุกวันให้มากที่สุด
คุณมีวินัยมากเลยนะ
พยายามครับช่วงนี้เริ่มขี้เกียจอีกแล้วครับ
แต่ว่าคนอย่างพวกในแก๊ง Scarlet Heart คือเขาจะต้องฟิตหุ่นกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่ทุกคนดูแบบจริงจังมากเราก็เลยแบบโอ้เปิดแบบ story มาก็เจอแบบอยู่ฟิตเนสกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเป็นอีกหนึ่งแรงที่ทำให้เราอยากมาฟิตเนสบ้าง ที่แบบว่า ข้ามความขี้เกียจของตัวเองออกมาได้ครับ
มีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะใครคนใดในแก๊งที่แบบ มัน
ใช่หรอ
สูสีไหมสูสีไหม
ผมว่าตอนนี้เหรอ พี่ฟอนไหม
คือพี่ฟอนเลยเหรอ
ผมว่าพี่ฟอนนี่ดูแบบว่าโหล่ำล่ำล่ำใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอออยากเข้าพี่ฟอนเหรอ
ก็ ไม่รู้อ่ะเราก็พยายามเอาดูที่ของเราโอเคนี่แหละใช่
อ่า
วินก็หลายคนกลัวเหมือนกันนะคะหน้าเกรงขามแบบว่า
ทำไม อะไรนะครับ
หลายคนก็กลัววินเหมือนกันว่าความกล้าความอะไร
ความกล้าเหรอครับ โหครับก็
ใช่
เธอบอกว่ากล้ามีในครอบครัวเขาเลย
ไม่ใหญ่ไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆโหน้องทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะเห็นบางคนแบบใส่เสื้อกล้ามมาโหไม่ธรรมดา
เขาบอกเรียกเรตติ้งให้ Scarlet Heart ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาคือเจ้าชายก็โชว์กันช่ำเลย
ทุกคนเต็มที่ครับทุกคนไม่มีใครยอมใคร
อืม
ครับ
ในเรื่องก็คือจะไม่ยอมกันด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มียอมนะไม่มียอม
เออ
เราเต็มที่
อ่า
จริงไหม
นะ นะเออ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะล่าสุดก็คือเห็นไวรัลเหมือนกันแฟนๆแบบพยายามกดซื้อสุริน
ครับ
แต่ก็ไม่
มันหมด
หมดทำยังไงดีคะ
ใช่
ก็พยายาม
เขาร้องเรียนแล้วนะ
ก็พยายามต่อไป
ทุกวันนี้ก็คือเปิด OT ถึงเที่ยงคืนแล้วนะครับ
อ่า
คือแบบพี่ๆที่เป็นฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยครับก็คือผลิตกันแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยตลอดเลย run ตั้งแต่เช้าเข้าแบบ6 โมงเช้าเลิกกันเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามเต็มที่ครับต้องพยายามอยากให้ทุกคนได้ทานได้ชิม
มีทริคไหมคะกดยังไงให้ได้ค่ะ
กดยังไงให้ได้ทานเหรอครับ ตื่นให้เช้า ฮะรอจังหวะร้านเปิดปุ๊บเราเข้าเลยเราพอดี
มีแบบว่า ส่งตรงได้ไหมคะว่าแบบเอ๊ะพี่วินคะได้ไหมคะ
ไม่มีฮะตามคิวเท่านั้นครับ
เออ ในเรกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเราตามคิวครับ
ลองให้กำลังใจคนที่เขาพยายามกดหน่อย
เออ
เผื่อมีไวรัลมา
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับการกด มากะลองนะครับแล้วก็ผมจะพยายาม
เออ
ให้ คนผลิตเพิ่มขึ้นนะครับจะได้ทุกคนจะได้ทานด้วยกันนะครับ
อย่างปีนี้ผลิตเพิ่มขึ้นไหมคะจากปีที่แล้วยอด
ผลิตเพิ่มขึ้นครับผลิตเพิ่มขึ้นตลอดทุกเดือนใช่ครับ
นี่คือเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ผลประกอบการคาดว่าโตกี่เปอร์เซ็นต์เป็นปีนี้
อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> โอ้ไม่รู้เลยยังไม่ได้ดูตัวเลขเลย
แต่ดูเหมือนแนวโน้มจะสวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่นะ
<laughs> ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบอยากลองชิมอยากลองทานนะครับ
คาถา
คาถากดเลยเหรอ คาถาคือแค่ตื่นเช้ามากดเนี่ยทันแน่นอนทุกคนนะครับร้านเปิด 10 โมง 11 โมงก็คือเริ่มได้แล้วครับ 10 โมงกว่าเนี่ยน้องๆเขาจะแบบเตรียมตัวแล้วก็เปิดแก๊ปแล้วก็คือเข้ามากดได้เลย
มันมีรสชาติใหม่ใช่ไหมคะที่เราเป็นไมสตอรี่
ใช่ครับเป็นมัทฉะครับผมเป็น4 เลเวลมัทฉะ
มัทฉะตอนนี้เป็นไงคะ
คือผมชอบมากแล้วคือส่วนตัวผมชอบรสชาติก็รสชาติมัทฉะสตรอเบอรี่มากๆเลยครับก็เลยแบบอยากแนะนำให้ทุกคนลองทานเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆครับผม
เราคิดค้นนานไหมคะสำหรับสูตรนี้
นานนานครับคือจริงๆเรามีทีม R&D ที่คอยแบบ develop รสชาติใหม่ๆอยู่แล้วครับผมก็จะมีคอลเลกชันที่ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ก่อนออกมาอย่างเงี้ยเราจะมีการชิมก่อนให้แบบ
ชิมก่อนชิมก่อนตลอดครับคือในออฟฟิศของเราก็จะได้ชิมกันทุกคนและทุกคนจะได้แบบ คอมเมนต์กันก่อนว่าควรจะปรับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ล่าสุดเห็นว่ามีข่าวดีลูกแต่งงาน
ใช่ลูกแต่งงานก่อนพ่อเป็นไปได้ไงพี่
เออ เอ อ เศร้าเลยไหม
ผมก็งงอยู่เลยครับเนี่ย
เออ
ใช่ก็คือ
ทำไมปล่อยให้ลูกแต่งงานแซงหน้าเราล่ะคะ
<laughs> เป็นวัยสมควร
เออ
ของลูกเราใช่คือลูกก็เรียกว่าโตเต็มวัยแล้วนะครับผมแล้วก็ อยากเลี้ยงเพิ่ม ประเด็นหลักคืออยากมีน้องเพิ่มครับใช่ก็
ก็เลยต้องยอมให้ลูกแต่งไป
เลยยอมให้ลูกแต่งไป
แล้วพ่อล่ะคะถ้าลูกแซงไปไกลขนาดนี้แล้ว
นะ พ่อต้องไปปั้นมากระลองก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
<laughs> เฮ้ย ยังไม่มีเวลา
พ่อแต่งกับมากะลอง
เออ
ครับ
ก็คือแบบว่า ก็คือให้ลูกแซงไปก่อนเลย
<laughs> ครับให้ลูกไปก่อนเลยใช่
เขาถามมีโต๊ะจีนไหม
อะไรนะ
เขามีโต๊ะจีน
มันชวนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยแล้ว ใช่เดี๋ยวในงานก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยร่วมงานประมาณ1,000 กว่าตัว ใช่
แพงไหมคะ
โอ้โห
เขาเรียกสินสอดแพง
สินสอดเป็นมากะลองล้านชิ้น
โอ้โห
ใช่
เรื่องสินสอดแพงอยู่นะเรื่องสินสอดแพงอยู่นะ
ล้านชิ้นนี่คือแพงมากเลยนะ
เรื่องสินสอดแพงเขายอมจ่ายเหรอ
ล้านชิ้นนี่ก็เป็นร้อยล้านเลยนะ
เออ ก็ต้องยอมต้องยอม
คือเขายอมจ่ายเลย
ใช่ คือต้องยอมจ่ายใช่เพราะว่าลูกสาวไปแต่งก่อนพ่อ
ลูกสาวคุณ
อ๋อ
ก็เลยต้องมีสินสอด
โอเคนะคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ ขอบคุณครับ